เก้า Automobile พระรามเก้านะคะ มาออกรถกับเราตอนนี้ออกรถแค่ ยี่สิบเก้า บาท แถมโปรโมชั่นช่วยผ่อน สองพัน บาทนานถึง ห้า เดือน วันนี้วิวมาแนะนำค่ะกับเจ้าตัวนี้ ISUZU Dmax นะคะ สองจุดห้า ตัว Z V G S Hi-Lander นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Cab โฟร์นะคะ สี่ ประตูตัวยกสูงรถปี สองพันสิบสี่ ข้างหน้าเนี่ยกระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับไฟโฉบเฉี่ยวเลยค่ะ แล้วก็คู่ไฟตัดหมอกด้านหน้าเลยนะคะสำหรับใครอยากได้สีขาวมุก เราแนะนำเลยเจ้าตัวนี้เราไม่ขึ้นราคาเราขายราคานี้เลยนะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แม็กใหม่ยางใหม่นะ เราจัดให้ลูกค้าขับซิ่งๆไปเลยนะคะ ขับได้แบบระยะเวลาหลายหลายปีเลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมภายในกันนะคะ กับเจ้าตัวนี้อ่ะสี่ประตูเปิดโชว์ไปให้ดูเลยค่ะ กับเจ้าตัวนี้ภายในเนี่ยจะออกสีดำดูสปอร์ตเลยนะคะสำหรับเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์ manual ห้า speed ขับไปเลยค่ะลูกค้าไม่ช้าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันเป็นยังไงบ้างอ่ะด้านหลังของเขาเนี่ยจะมาตรงรุ่นกับเขาเลยที่ไม่ว่าจะเป็นโลโก้โครเมียมของเขา ISUZU Dmax นะคะ ตัว Z D D I V G S เลยนะคะ กับเจ้าตัวนี้แนะนำเลยมาออกรถกับทางเราเนี่ยเรารับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อไฟไหม้และน้ำท่วม แถมเท่านั้นไม่พอนะคะ เรายังมีบริการรับประกันหลังการขายจากทางเต็นท์ ยี่สิบเก้า Automobile ของเราเลย รถนะคะ ขับเที่ยวสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ออกรถ ยี่สิบเก้า บาททุกคันในเต็นท์ ยี่สิบเก้า Automobile แถมเท่านั้นไม่พอ สองพัน บาทเราช่วยผ่อนนานถึง ห้า เดือนนะคะ ฟรีภาษีพรบค่าจัดค่าโอน จัดเน้นๆไปเลยค่ะหรือว่าโทรมาหาเราได้ปรึกษาปัญหาการขายหรือว่าการซื้อนะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก หนึ่ง หก เก้า หก สอง เรายินดีบริการลูกค้าทุกท่านค่ะ แล้วมาเจอกัน ยี่สิบเก้า Automobile พระรามเก้าค่ะ